ふふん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 
อื้อหือกราฟิก เปลี่ยนมาเยอะมากเลยฮะ
みんな、これがミッドガルだって。
ภาษาญี่ปุ่นนะครับ
おろー。
โอ้โห detail ความคมชัด frame rate นี่คนละเรื่องเลย
う
ยุฟฟี่ตก
わ
ยังจะหัวเราะอีก
ああ
บินได้ ชุดน่ารักมาก เจ้าม็อก <laughs> ซุ่มซ่ามใช่ไหมเนี่ย
負けるもんか。うん。私はウータイ暫定政府の精鋭部隊マテリアハンターのユフィ。邪地暴虐の神羅カンパニーより究極マテリア奪取。ウータイの本気を示すため遠方よりやってきた。
เอ้ย อย่าปาไปสิ ผมวิ่งไปตามเก็บ
英雄アバランチよ、協力に感謝する。
นักสะสมมาเทเลียนะฮะ
よろしくね。
มีอยู่สามอัน
名誉アバランチいないじゃん。お迎えどこだ。うん。
แมว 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 มีแมว
モーグリ。お？
วอกเกิล
俺をたどってこいってこと？さては、あたしを試そうって魂胆？いい度胸じゃん。
<laughs>
うん。
กราฟิกสวยมาก detail ความคมชัดนะฮะ นี่คือยุฟฟี่นะครับ ใน ดี แอล ซี ของยุฟฟี่นี่แหละ ใน Final เจ็ด Remake นะครับ บนเครื่อง PlayStation ไฟว์ นะครับ เป็นการ integrate นะครับ อัปเกรดกราฟิกจากอันเดิม เปลี่ยนกราฟิกใหม่ frame rate คนละเรื่องเลย คมชัดสวยมาก จริงๆผมลองเล่นตัว Intergrade ที่เป็นตัวปกติแล้วนะฮะ ลองเข้าไปเล่นดูแล้ว แบบนี้เลยครับ ภาพสวยขึ้นเยอะเลย อยากจะเล่นใหม่อีกรอบหนึ่ง เจอมอน control เหมือนเดิมใช่ไหม โจมตีสี่เหลี่ยม โอเค จะเป็นดาวกระจายนะฮะ ยุฟฟี่
手並み拝見。
โอเค
それ、トップだ。
แต่น่าจะเป็น ดี แอล ซี สั้นๆนะ
一丁上がり。当たれ。
ดนตรีก็ดีครับ เพลงเพราะ
ええ
โอเค
タララランタタタタラン。
<laughs> ทำเองก็ได้ด้วย ออปชั่นเยอะเหลือเกินการแต่งตัวของยุฟฟี่ อย่างนี้ อ่ะ มา โอเค ปาอาวุธได้นะครับ กดสามเหลี่ยม
ユーフィーちゃんのお通りだよ。
ยูฟี่ ฮือ มีเหมือนเป็นเวทรอบตัวอยู่ ยังเหรอ ยังอยู่อีกเหรอ โอเค
しょ
กดปาวัตถุได้ ระยะไกล แล้วปาไปแล้วยังไงอะ ไปเก็บไม่ได้นี่ หรือว่าถือเป็นการเก็บอัตโนมัติ ได้แค่นี้นะฮะ วิ่งไปตรงนู้น โอเค เดี๋ยวนะ ลืมดู มาเทเลีย มีมาให้บางส่วนนะครับ น่าจะเป็นของยุฟฟี่เองแหละ คงไม่ใช่ของจากเซฟเก่า คือในภาคเดิมเนี่ย ภาค พี สี่ นะครับ ถ้าเกิดใครเล่นจบแล้ว
ほらのええ
ย้ายเซฟมาได้นะฮะ เล่นต่อได้ เล่นจบแล้วเล่นใหม่ได้ ของยังอยู่ครบ
やせ
โอเค เออ โอ้โห โอ้โห สองร้อยกว่าเลยเหรอ เดี๋ยว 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 เอาไฟไปกิน ข้างบน อือ
当たれ
ปาไป
効いてる効いてる。シュシュシュ。
อือหือ มังกรตัวเล็กนี่เอง
このキタイム。
ล้มซะ
こうだこの
เดี๋ยว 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 ฮิวก่อน มีคูล่าด้วย โอเค
こっからだかんね。
อือหือ อือหือ อือหือ
そんなもんだ。
เรียบร้อย
謝っても遅いかんね。
ไปทางไหนแล้วเนี่ย ทางนี้หรือเปล่า อ่า ไปด้านนู้น ขอสำรวจก่อนฮะ น่าจะมีของให้เก็บ มึใครเนี่ย อ๋อ
あら？ノーモーグリ。
ん？うん。大丈夫？おーい。
เขาไม่สนใจเรา ใช่พวกเงาดำไหม ที่บินตามพระเอกนะฮะ บินตามคลาว ใช่หรือเปล่าผมจำไม่ได้ เหมือนไม่สนใจเรานะฮะ มองไปทางนู้น พวกคลาวอาจจะอยู่ตรงนู้น
およ。あれを下ろさないと進めない感じ？
เปิดสวิตช์ด้วยอาวุธได้ เจ๋งมากเลยยูฟี่
よっ。
ยุบ
へへ。
ฮิฮิ
よしよし、順調順調。
น่ารักจริง เปิด เปิดสินะฮะ โอเค เขายังอยู่ตรงนู้น มาสิ เออ ปาไป ปาไปปุ๊บ บินไปตาม เรียบร้อย มีอีกไหม
ユーフィーちゃんの大勝利。
ตรงนี้มีของหรือเปล่า ด้านนี้มีศัตรู อ๋อ ปาลิฟต์ อืม ข้างล่าง ยังไม่เจอหีบสมบัติเลยอ่ะ มีให้เก็บหรือเปล่า ภาคนี้ น่าจะมีนะ ตรงนี้ลงได้ ด้านนู้นก็ไปได้ ตรงนี้ก่อนแล้วกัน มีมอนไหม ไม่มี มีลังให้ปลา นี่ไง แมทเรีย เก็บสิ เอช พี up เอช พี up ใส่เลยดีกว่า มีอีกไหม นี่ไง มีอีกอันหนึ่ง High Potion Pair of Power Wizard โอเค ถนัดเรื่องปีนป่ายจริงๆเลย ยูฟี่ เอานู่นไปนู่นแล้ว มอนก็ไม่สู้ด้วยนะ เดินชิว เออ เดี๋ยวก่อน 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 มันต้องมีของ เพลงจบแล้วฮะ มันน่าจะมีของสิ ไม่มีเหรอ ทางเหมือนจะวิ่งไปได้ แต่ไปไม่ได้
え、
นั่นไง
ほっとけないよ。
อ๋อ ต้องไปช่วยเขาเหรอ เออ ไปทางไหนล่ะ ตรงนี้ ปีนขึ้นไป ไม่ได้ เออ เดี๋ยวก่อน ออกข้างบน
あれ使えそう。
ถึงไหมเนี่ยไม่ถึง
落としちゃおう。
ถ้าปาไม่โดนคือจะเด้งกลับมา เออ จุดมันน่าจะเป็นมุมอับพอดี หรือว่าไกลๆ ไกลๆก็ไม่โดนอีก ลงข้างล่างก็ไม่ได้ เดี๋ยวนะ อ๋อ บันไดอยู่นี่ <laughs> มองไม่เห็น สีมันกลมกลืนกัน ไหนละ อยู่ตรงนี้ โอเค
よーし、
เป็นสะพาน
待ってろモンスター。
แล้วก็ล่วงลงไปฮะ ลูดไป น่ะ ไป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 วิ่งไป ปีน ต้องมีแบบกระโดดสองขั้นด้วย
ほっ、助っ人ユフィ
มาแล้ว
登場。
โอ้ เดี๋ยวสิ
ええ、
เดี๋ยวสิ
ほっ、当たれ。
อือหือ ไฟไปกินก่อน อื้อ
丸焦げだ。
ล้มไปแล้ว ล้มไปแล้ว จัดการก่อนเลย
こだ、焼いて。
ไปแล้วหนึ่ง โอ้ย เดี๋ยวสิ
来るなら来い。シュシュシュ、やば。
โอ้โห
うん、
มีกัดด้วย
ない。
อืม อืม โอ้โห โอ้โห
嘘。
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ แป๊บหนึ่ง ไฟ ไฟล่ามา อือ ล้มไป อือ เรียบร้อย ไหวไหมเนี่ย
うん、ノー、ありがとう。
จะล้มแล้ว เดินระวังแล้วกันนะครับ ไป ตามป้ายมุกเกิลไป อืม มีของ มีของ เก็บก่อน ได้มา หนึ่งพัน บาท โอ้ อลังการมาก หรือถ้าเกิดเป็นตอนที่ Play สี่ นี่คือ frame rate มีร่วงนะฮะ อย่างงี้ เอ้า ไม่เราวิ่งมาผิดทางเหรอ อะ อะไรครับ พูดอะไรเมื่อกี้ ไม่ได้ยิน เรามาถูกทางใช่ไหม โอเค
お。
อ้าว เมื่อกี้เดินไม่ไหว
なんだよ。シュッシュ。行くぞ。おー。
<laughs> ไม่มีอะไรให้เก็บเลย อ๋อ นี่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 มาทีเลีย อะไรอันนี้ เอ็ม พี up ไม่น่าจะได้ฟาร์มเยอะนะ ดี แอล ซี นี้ ป้ายอยู่นี้ฮะ พาไป เตะอีกทีหนึ่ง เตะให้โดนสิ ไม่มีอะไรเลยเหรอ โอ้ กล่องหลอกตา หมดแล้วอะ ไปไปไป
この奥から来たの。
ขอเข้าเมืองหน่อย
モンスターに襲われなかった？
แสดงว่าเดี๋ยวต้องเจอกับ กลุ่มคลาวแน่เลย
現在、ごばん滑走路は運転を停止し、すでに火災も消し止められております。以降、被害が拡大する心配はございませんので、市街地の皆様はご安心ください。原因につきましては、鋭意調査中ではありますが、一番滑走路で使用された爆弾と同じものと考えて間違いないでしょう。
สกาเลต
アバランチの仕業やるね。いいね。私も負けないぞ。
ユフィ。よ。
あら、
อ้าว
イエスモーグリ。あんたはアバランチ。
สกปรกและอันเก่า
俺はジージェ。ついてきな。
あ、待ってよ。ジージェ、なんで迎えに来ないの？
ウノ州はみんな優秀な戦士だって聞いてたから。
วิดพื้นอยู่คนนี้
優秀でも戦士でも道案内はいるよ。っていうか、ウノ州って？
ウノ州は君たちのこと、
เฮ้ย ข้างหน้า
まあ暗号だ。
ข้างหน้า ข้างหน้า
ふん。
それにしても子供が来るとはな。
蹴るぞこら、バカにするな。
可愛いって意味だよ。
はあ、
อยู่กันครบเลย
そんなんで喜ぶか。
นี่บ้านเจสซี่ใช่เปล่า
舐めてんだろ。
絡むね。
อ๋อไม่ใช่
舐められたら終わりだから。
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ここだ。
帰ってこない。
さあ、入って。
ยังครับ ยังไม่เข้า ขอดูงี้ก่อน
クラウドさんたち帰ってきたら
พูดถึงคลาวเหรอ
打ち上げっすよね。ジェシーのピザ楽しみ。
เหมือนพูดถึงคลาวนะฮะ บิกกับเวช แล้วก็เจสซี่นะครับ อยู่กันครบเลย เพื่อนทั้งสามคน
ホーム中なの。
คุยไม่ได้
住むためには定期的にメンテナンス。
พูดประโยคเดิมซ้ำไปซ้ำมา และคลาวล่ะ อยู่ไหม
最近引っ越してきた海外男の人。
วิ่งไม่ได้อ่ะ
迷子になるぞ。
อ้าว ห้ามไปด้วย
違うんだな、それが。剣じゃなく。
ถึงว่าทำไมวิ่งไม่ได้ บังคับ
おい、迷子になるぞ。
ยังจะเห็นอีก เออเออไปก็ได้ รีบจริงเลย มาละ มุกเกิลอยู่ข้างหน้า ตุ๊กตา โอ้ยตุ๊กตาน่ารัก สาวแว่น เธอคือใคร
ビリー・ボーとポルコだ。
บิลลี่ บ๊อบ
そしてナヨ。
นายโย
うん。私はウータイ暫定政府の精鋭部隊、マテリアハンターのユフィ。
ต้องเปิดตัวอย่างนี้ด้วยเหรอ
邪地暴虐の神羅カンパニーより究極マテリアダッシュ。ウータイの本気を示すため遠方よりやってきた。
แนะนำตัวธรรมดาไม่ได้
盟友アバランチよ、協力に感謝する。よろしくね。
เดี๋ยวเขาไม่จำ <laughs>
元気いいね。
そりゃあもちろん。ねえ、私の相棒のソノンはもうついてる？
ああ、みっかまえにね。
今は外出中。毎日楽しんでるみたい。
なーにー？
หนานี้
ねえユフィ、荷物は？
そんなのないよ。忍びの末裔が大荷物なんて恥だからね。
え？
あ、うん。ねえ、これ食べて。ウータイ名物ダチャオ豆。はいはいはい。
มีแจก มีแจกของ <laughs>
これ食べ物なのかい？
โอ้โห
うん。
ああ、すごいな。
เคี้ยวเข้าไปได้ไง
忍び、恐るべし。
อืม
じゃあユフィ、ここでソノンを待ってくれ。俺は出かけてくる。君たちのアイディーカードが調達できそうなんだ。
だったら私も行く。
いや、一人がいい。君はトラブルの匂いがする。
ん？
เฮ้ย ทำไมไม่เห็นเมื่อกี้ หยิบแล้วนะ ของใครก็ไม่รู้ บุมแรง ดาวกระจายมันมีนินจิสุช่วยนะฮะ ที่เป็นสัญลักษณ์ออกมานะครับ รอบๆตัว มาจากดาวกระจาย แต่ถ้าเกิดเป็นบูมแมลงเนี่ย หลบการโจมตีของศัตรูได้ อืม มินิเกมแน่เลย What? เป็นมินิเกมที่อยู่ในเกมอีกทีนึง อันนี้เอาจริงจังเลยใช่ไหมเนี่ย โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลุยต่อในคลิปหน้านะฮะ